สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะสำหรับ episode นี้หวานก็มีเรื่องราวนะคะของคุณหวังฉู่หรันมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้กันด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะเริ่มเรื่องราวซึ่งเป็นคอนเทนต์นะคะ ตามชื่อก็คือพัฒนาการด้านการเปลี่ยนแปลงทักษะการแสดงของหวังฉู่หรันนะคะ ในช่วงปีนี้ที่ผ่านมานะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างก็ถือได้ว่าเป็นกราฟขาขึ้นนะเพื่อนๆก็คือดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ได้รับคำชมด้วยนะคะ จากเหล่าบรรดาชาวเน็ตจีน แล้วก็เหล่าบรรดาบล็อกเกอร์สายของบันเทิงในประเทศจีนด้วยนะคะ ส่วนสำหรับกลุ่ม hater ของน้องเขาก็ยังคงมีอย่างเหนียวแน่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของคุณหวังฉู่หรันออกมาเมื่อไหร่ก็จะโดนโจมตีแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความสวยความงามก็โดนเช่นเดียวกัน พวกเราอาจจะงง <laughs> เอ๊ะ โดนเรื่องอะไรวะ เพราะว่าคุณหวังฉู่หรันนั้นเธอก็สวยมากๆนะคะ แต่เธอก็โดนเรื่องนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็ยังมีเรื่องราวของอะไรดีล่ะ คือเรื่องความรักก็น่าจะเบาบางลงไปแล้วนะคะ มันมีข่าว gossip นะเพื่อนๆ ก็รู้ไว้ใช่ว่านะเพื่อนๆ คือมันมีสื่อนะคะซุบซิบค่ะ ก็อ้างกันข่าวนี้มาจากโซฮูเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ ลงวันที่ไว้ก็คือวันที่ 5 พฤศจิกายนปี 2024 ค่ะ ก็ข่าวอะไรเอ่ยนะคะ ก็คือข่าวซุบซิบนะคะว่าคุณหยางหยางกับคุณหวังฉู่หรันนั้นได้แบบเลิกกันแล้วเลิกคบกันนะคะ เพื่อนๆอาจจะเอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาคบกันตอนไหนอะไรยังไงนะคะ คือจากข่าวซุบซิบนะคะ บอกก่อนนี้จากข่าวซุบซิบก็คือว่ามีรายงานนะคะว่าในปี 2023 ค่ะ ก็คือตั้งแต่ตอนที่คุณหยางหยางกับคุณหวังฉู่หรันนั้นนะคะ โดนจับโป๊ะได้ว่าไปมาลดีฟ ไปมาลดีฟแล้วก็แบบไปพักในโรงแรมก็โรงแรมเดียวกันนะคะ แล้วก็ภาพถ่ายก็ที่แบบเขาไปเอามาลงอะไรเงี้ยค่ะ คือมันก็มีความเป็นลักษณะที่ห้องมันเหมือนกับมุมตรงนั้นก็เหมือนกันมุมตรงนี้ก็เหมือนกัน แต่ตอนนั้นก็มีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ย หรือว่ากลุ่มของผู้ที่เล่นอินเทอร์เน็ตจีนกันอยู่เขาบอกเฮ้ยมันก็ไม่แน่หรอก เพราะว่าห้องโรงแรมส่วนใหญ่เขาก็ตกแต่งเหมือนกันในทุกห้อง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะถ่ายในมุมไหนแล้วก็โพสต์รูปนะคะ ถึงแม้ว่าจะโพสต์รูปในช่วงเวลาแบบเดียวๆกันอะไรเงี้ย มันก็อาจจะไม่ใช่แบบเขาอยู่ในห้องเดียวกันก็ได้อะไรอย่างนี้ <laughs> ก็เข้าใจได้ตอนนั้นมันก็มีกระแสขึ้นมาแล้วมันก็เงียบๆไปใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ยทางด้านของ คุณหยางหยางเนี่ยค่ะ เขาเป็นเหมือนกับศิลปินดังนะคะ มีอิทธิพลคนหนึ่งของประเทศจีนกันเลยทีเดียว คำว่าอิทธิพลไม่ใช่มีปืนนะ อิทธิพลก็คือจะโดนล็อกเป้าจากทางปาปารัสซี่นะคะ ก็คือจะมีปาปารัสซี่ที่คอยตามคุณหยางหยางอยู่ค่ะ เขาก็บอกว่านะคะ คู่นี้ก็คงคบกันตั้งแต่นู้นแหละ เดือนพฤษภาคมปี 2023 นะคะก็พวกเขาก็มีการเดทกันนะคะแล้วก็ข้อมูลวงในก็คือแหมมันมีแบบวิดีโอกับภาพถ่ายซึ่งเป็นฉากกอดแล้วก็จูบกันที่มาลดีฟอย่างเล่าร้อนนะคะซึ่งถูกปาปารัสซี่ค่ะจับภาพได้นั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะไอ้วิดีโอนั้นก็แบบมันก็ <laughs> เอาเป็นว่าเนาะเอาเป็นว่าบอกเลยนะคะปาปารัสซี่เนี่ยเขาตามคุณหยางหยางค่ะแล้วทีนี้พอมาในช่วงตั้งแต่เดือน ช่วงของสิงหากันยาตุลาที่ผ่านมานะคะก็มีข่าวออกมาเป็นข่าวซุบซิบว่าเลิกกันแล้วนะคะก็คือตอนนี้คุณหยางหยางโสดนั่นเองนะคะก็รู้ไว้ใช่ว่านะเพื่อนๆ ก็เข้าใจได้เนาะเพราะว่าคุณหวังฉู่หรันเองก็มีงานเนาะถ่ายทำละครเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะแบบห่างกันแล้วก็ไม่สามารถจะแบบคือบางท่านเนาะศิลปินบางท่านคือถ้ายังไม่มั่นใจจริงๆเขาก็ไม่อยากจะเปิดหรอกเรื่องราวของความสัมพันธ์แล้วก็ยิ่งเป็นเรื่องราวที่ผูกพันกันมาจากการถ่ายซีรีส์เรื่องหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าคุณหยางหยางกับคุณหวังฉู่หรันนั้นได้เคยร่วมงานกันมาก่อนในกู้ภัยรักนักดับเพลิงนั่นเองก็เป็นเรื่องราวที่แบบทุกคนก็จิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าบอกได้เลยว่าในตอนนั้นคุณหวังฉู่หรันเองก็โดนหนักมากนะคะแค่แบบมีจุดประกายขึ้นมาว่าหวังฉู่หรันกับแบบมีอะไรอะไรคือคบกันอยู่กับคุณหยางหยางเนี่ยคุณหวังฉู่หรันจะเป็นคนที่โดน <laughs> เขาเรียกว่าโดนอะไรดีอ่ะโดนตึ๊บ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 ทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะผู้หญิงที่มีข่าวกับคุณหยางหยางเนี่ยก็คือคุณหยางหยางมักจะลอยตัวอยู่ตลอดเวลาไม่มีใครไปว่าเขาเท่าไหร่แต่ว่านะคะผู้หญิงนี่ก็มักจะโดนหนักนิดนึงเนาะก็เข้าใจได้เพราะกลุ่มแฟนคลับกลุ่มใหญ่ของคุณหยางหยางนั้นก็จะเป็นผู้หญิงไปหมดใช่ไหมล่ะผู้หญิงเยอะใช่ไหมเอาล่ะค่ะก็อัปเดตนิดๆหน่อยๆเนาะ <laughs> พอกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มนะคะก็ตอนนี้คุณหยางหยางโสดแล้วเนาะเอาล่ะค่ะคุณหวังฉู่หรันของพวกเรานะคะสวยมากค่ะก็เธอเดี๋ยวนี้พอเธอแบบว่าแต่งเนื้อแต่งตัวมากขึ้นนะคะคือปกติแล้วเราสังเกตไลฟ์สไตล์ของคุณหวังฉู่หรันที่ผ่านมานู่นๆเลยนะคะจากที่ผ่านมายังไม่ใช่ปี 2024 เนี่ยคุณหวังฉู่หรันจะค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากเวลาไปที่ไหนอะไรแบบนี้นะคะหน้าตาจะไม่ค่อยแต่งอย่างไปสนามบินอะไรแบบนี้นะคะก็จะโดนจับภาพได้บ้างอะไรได้บ้างแม้กระทั่งปีนี้ก็มีใช่ไหมมีแต่ว่าเหมือนจะมีเพียงแค่ครั้งเดียวที่คุณหวังฉู่หรันนั้นแบบไม่ได้แต่งหน้าเนาะแล้วก็ไปถอดหน้ากากขนาดบนเครื่องยังโดนแบบว่าแชะขึ้นมาแล้วก็โพสต์ขึ้นไปบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเลยนะคะเป็นศิลปินนี่ก็ยากลำบากนิดนึงเนาะเป็นศิลปินไม่ควรจะนั่ง economy ป่ะ <laughs> เป็นศิลปินต้องไปนั่งอย่างน้อย extra หรือว่าแบบไอ้นู่นเลยอะขึ้นไป business หน่อยนะคะจะได้แบบไม่มีใครมาแอบถ่ายรูปเราได้ง่ายๆอะไรแบบนี้นะคะก็เอาเป็นว่าไม่รู้ว่าเครื่องบินภายในประเทศของจีนนั้นจะมีแบบแยกชั้นกันหรือเปล่าเนาะหรือว่าจะบินแบบปกติเหมือนคนทั่วๆไปอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าน้องหวังฉู่หรันนั้นไปไหนก็คือแต่งตัวค่อนข้างจะแบบธรรมดาธรรมดาแล้วก็ไปแต่ว่าตอนนี้เป็นดาราที่ คนชื่นชอบแล้วก็จำได้แล้วนะคะน้องเขาก็มีการพัฒนาขึ้นมาเยอะนะคะเดี๋ยวนี้แต่งตัวดูดีมีสไตล์มากๆเลยนะคะก็ชื่นชมนะคะส่วนสำหรับด้านทักษะการแสดงนั้นนะคะด้วยความที่ตัวของน้องหวังฉู่หรันเนี่ยคือน้องเขาแบบคือเขามีทุกอย่างแล้วเขาสวยเขาอะไรต่อมีอะไรแต่ว่าบางอย่างก็คือมันต้องพัฒนาขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการยิ้มใช่ไหมคะมีหลายๆเรื่องซึ่งน้องเขาก็โดนโจมตีว่าเฮ้ยยิ้มออกมาทำไมมันเหมือนแบบเฟกวะแต่ว่าพอเห็นหน้าแบบตรงๆแบบไม่ต้องยิ้มสวยว่ะแต่พอยิ้มออกมาแล้วทำไมมันไม่ได้ยิ้มจากดวงตายิ้มจากดวงใจอะไรแบบนี้นะคะซึ่งณจุดนี้ณปี 2024 หวานก็ว่าน้องเขาก็ปรับปรุงทักษะการแสดงนี้ขึ้นมาแบบดีมากๆเพื่อนๆได้ดูซ่อนรักชายาลับไหมหวานว่าน้องเขาคุณหวังฉู่หรันแสดงได้ดีมากๆเลยนะคะนอกจากนี้แล้วในจีนปัจจุบันที่พวกเราได้ดูกันอะไรนะที่แสดงกับคุณเผิงกวนอิงนะคะเรื่องนั้นน่ะเสียงกระซิบบอกว่ารักนะคะก็น่ารักมากเลยนะคะเป็นเริ่มต้นจากการเป็นนักศึกษาแพทย์ใช่ไหมแล้วก็มีความหลงรักรุ่นพี่ซึ่งเคยเป็นนักศึกษาแพทย์ในมหาวิทยาลัยเดียวกันนะคะแล้วหลังจากนั้นก็มีเรื่องราว <laughs> มีเรื่องราวให้มาแบบผูกพันกันแล้วก็ในที่สุดก็ได้แต่งงานกันด้วยนะคะก็ถือได้ว่าน่ารักดีเรื่องนั้นก็ดีมากๆเลยแต่ว่าก็อีกแหละค่ะไม่รู้เป็นอะไรเนาะตอนจบอะต้องทำให้พระเอกของพวกเราความทรงจำหายไปโอ้ยงงไปหมดนะคะจำนางเอกไม่ได้อีกเพื่อนๆแต่นางเอกก็ยิ้มไปแบบฉากจบคือพวกเขาก็ไปนั่งคุยกันอะไรแบบนี้แต่ว่าพระเอกของพวกเรายังแดจาวูอยู่โอ้ยตายตายตาย <laughs> งงมากๆกับบทละครจีนนะคะไม่รู้ว่าจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรนะคะคนเรามันสามารถจะมี ชีวิตที่ปกติสุขได้แต่ก็พยายามจะให้มันจบแบบชีวิตไม่ปกตินะคะชีวิตมีปัญหาอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามจากที่พวกเราได้เห็นนะหวานก็ว่าอย่างเรื่องซ่อนรักชายาลับที่ได้ดูล่าสุดไปเนี่ยก็คือมีพัฒนาการที่ดีมากแล้วก็ได้เห็นโอกาสออร่าของน้องเขาในจุดที่แบบเป็นนักฆ่าก็ได้เนาะหรือว่าจะไปรับบทแบบจับดาบหน่อยไปเป็นแม่ทัพอะไรอย่างเงี้ยหวานว่าคุณหวังฉู่หรันก็จะเป็นแม่ทัพที่สวยสง่ามากๆอีกคนหนึ่งเลยนะคะแต่ว่าบทแม่ทัพก็จะเป็นบทอะไรที่หนักหน่อยก็ต้องไปซ้อมนะคะศิลปะการต่อสู้พวกวิชายุทธอะไรมาหน่อยท่าทางมันจะได้แบบสวยๆนะคะแต่ว่าสายตาหรืออะไรเงี้ยเราก็ได้เห็นแล้วในช่วงที่เป็นหลิวเมียนถังนะคะที่แบบเป็นจอมโจรนะคะก็มีความโหดๆหน้าตาแบบใช้ได้เลยนะคะออร่าของการฆ่าเนี่ย <laughs> มาเลยนะคะก็ยินดีกับน้องเขาด้วยนะคะที่ปีนี้ก็มีคนแบบพูดถึงในแง่ดีๆมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็ในปีนี้เราได้เห็นในเรื่องไอ้นั่นด้วยเนาะหันท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะซีซั่นที่2ซึ่งน้องเขามาคุณหวังฉู่หรันมาแป๊บเดียวนะคะก็มาเล่นแค่ไม่กี่ตอนเท่านั้นเองน่าจะเป็น2ตอนเองนะคะที่เห็นหน้าเต็มๆใช่ไหมแล้วก็อย่างตอนแรกเลยด้วยความที่ ทางด้านของแม่เล้าอ่ะเขาบอกให้ทางตัวละครของหวังฉู่หรันนั้นยิ้มใช่ไหมคะแล้วนางเองก็ไม่ได้อยากจะยิ้มนะฉากนั้นก็เลยยิ้มออกมาแบบเจือนๆอะไรเงี้ยค่ะก็โดนชาวเน็ตนะคะลุมกันใหญ่เลยบอกว่าเฮ้ยยิ้มอะไรอย่างนั้นอะไรเงี้ยก็โดนอีกแล้วโดนเรื่องยิ้มนะคะ <laughs> แต่ว่าก็ต้องเข้าใจบทด้วยมันเป็นฉากที่แบบนางเอกโดนบังคับให้ยิ้มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่าคนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ้ยไม่แบบไม่ได้อ่านบทหรือไงนะไม่เข้าใจเหรอว่าการเป็น นางเขาเรียกอะไรนางโรมที่ไม่ได้ขายตัวก็จริงแต่ว่าเป็นแบบหอคณิกาอะไรแบบนี้มันก็ต้องมีความยิ้มที่อ่อนช้อยอะไรประมาณนี้นะคะก็น่าจะเรียนรู้มาก่อนแต่ว่านั่นก็ผ่านไปแล้วเพื่อนๆค่ะน้องเข้ามาแป๊บเดียวบทแค่นิดเดียวนะคะก็ยังโดนอินเทอร์เน็ตนะคะชาวเน็ตจีนเขาถล่มอยู่ดีนะคะเอาละค่ะไม่เป็นไรค่ะอย่างนี้แหละดีเหมือนกันนะคะมีกลุ่ม hater ก็จะได้มีกระแสเรื่อยๆมาเลยนะคะส่วนผลงานหลิวเหมียนถังนี่ก็เป็นอะไรที่แบบยังอยู่ในใจเนาะของผู้ชมหลายๆคนเช่นเดียวกันแล้วก็ที่สำคัญเรื่องนี้ก็จบดี happy มากอีกด้วยนะคะแสดงคู่กับคุณจางวันวีนั่นเองค่ะเอาละค่ะให้กำลังใจคุณหวังฉู่หรันนะคะ ในตอนนี้ก็ยังมีข่าวของคุณหวังฉู่หรันเช่นเดียวกันแต่ว่าไม่เป็นไรในเรื่องของการที่โดนตำหนิจากแบบบางกลุ่มอ่ะก็เหมือนเดิมนะเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปสนใจแล้วกันนะคะ เราก็เลือกอยู่ในจุดที่เราสบายใจเนาะเพราะเรารู้สึกว่ามันบางทีเนี่ยขนาดไม่มีละครออนอยู่เนาะก็ยังเป็นข่าวขึ้นมานะคะใครเหมือนกับแบบอยากจะกระพือ โหมเรื่องอะไรขึ้นมานะคะโดยเฉพาะเรื่องเสียหายหายเนี่ยมันก็จะออกมา บ่อยนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีคือชาวเน็ตจีนเขาก็พัฒนาขึ้นนะ เขาก็พยายามจะหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนสู่นะคะไม่ให้โดนแบบว่าต้องเอาไปโดนฟ้องร้องอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดอ้อมๆอะไรแบบนี้แต่เราก็รู้ว่าบทความมันหมายถึงใครอะไรแบบนี้มันก็มีอยู่เป็นประจำนะอย่าไปได้สนใจมากนะคะเอาละค่ะตอนนี้ก็รอนะคะผลงานเรื่องใหม่นะคะที่แบบเมื่อไหร่น่าจะมา on air นะคะของคุณหวังฉู่หรันค่ะเอาละค่ะท่านใดชอบคุณหวังฉู่หรันบ้างเอ่ยนะคะรู้จักแล้วก็จำคุณหวังฉู่หรันได้จากเรื่องอะไรนะคะก็สามารถจะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะหวานอ่านทุกคอมเมนต์เลยละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะสวัสดีค่ะ